สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถตู้สุดหรูที่หลายคนตั้งตารอคอยกันอยู่ นั่นก็คือ Toyota Vellfire รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สีเทาใหม่ล่าสุดรถคันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวใหญ่หรือผู้บริหารที่ต้องการรถที่บ่งบอกถึงรสนิยมและความมีระดับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของความสง่างามและทันสมัย เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบมาอย่างเฉียบคม กระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ทำให้รถดูโดดเด่นทุกครั้งที่วิ่งบนท้องถนน ไฟหน้าเลดแบบ Adaptive พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์บางเฉียบให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน กันชนหน้าและหลังถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดุดันแต่ยังคงความหรูหรา และสีเทาเมทัลลิกที่เราเห็นในคันนี้บอกเลยว่าทำให้รถดูมีมิติและมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านข้างตัวรถนั้นการออกแบบเน้นความกว้างขวางและการไหลลื่นของเส้นสาย มือจับประตูโครเมียมพร้อมระบบ Smart Entry ทำให้การขึ้นลงรถง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น กระจกบังลมด้านข้างมีขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยสำหรับผู้โดยสาร รวมถึงหลังคาที่ออกแบบสูงโปร่งทำให้รถดูโออาและหรูหราสมกับเป็นรถตู้ระดับเรือธงของโตโยต้า มาดูในเรื่องของสมรรถนะกันบ้าง Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force ที่ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าและเมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วสามารถทำกำลังได้มากกว่า สองร้อย แรงม้าการตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้อย่างนุ่มนวลแต่ก็แฝงไปด้วยพลัง ระบบส่งกำลังแบบ อี ซี วี ที ที่ปรับจูนมาอย่างดีช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและประหยัดพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal หรือ Power เพื่อให้ผู้ขับเลือกตามสไตล์การขับที่ต้องการ ในด้านการขับขี่จริง Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้เดินทางไกล การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีมาก เสียงลมและเสียงถนนแทบจะไม่เล็ดรอดเข้ามา ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบและผ่อนคลายตลอดการเดินทาง พูดถึงภายในห้องโดยสารบอกเลยว่านี่คือไฮไลท์สำคัญ Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มสบายและรองรับสรีระได้อย่างดี โดยเฉพาะเบาะแถวที่ สอง แบบกัปตันซีทที่สามารถปรับเอนได้หลายทิศทาง มาพร้อมที่วางเท้าไฟฟ้าและระบบนวดในตัว เรียกได้ว่าผู้โดยสารจะได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับเหมือนนั่งเครื่องบินชั้น First Class เลยทีเดียว แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่หมดใช้โทนสีดำตัดลายไม้และโครเมียม หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดและทรงพลัง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สี่ โซนที่ผู้โดยสารแต่ละแถวสามารถปรับอุณหภูมิได้อย่างอิสระ หลังคามูนรูฟคู่เพิ่มความโปร่งสบายและแสงธรรมชาติให้กับห้องโดยสาร และไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเพิ่มบรรยากาศหรูหราขึ้นไปอีก ในด้านความปลอดภัย Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมไปถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยจอดและขับขี่ในพื้นที่แคบทำได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น สุดท้ายในเรื่องของราคา Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้เปิดตัวที่ราคาประมาณ สี่จุดหก ถึง ห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สะท้อนถึงความหรูหรา เทคโนโลยีและคุณภาพระดับพรีเมียมที่โตโยต้ามอบให้เหมาะสำหรับใครที่มองหารถตู้หรูเพื่อครอบครัวหรือใช้ในเชิงธุรกิจ โดยรวมแล้ว Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า สีเทาคันนี้คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความหรูหรา ความสะดวกสบายสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและความปลอดภัยที่จัดเต็มถือว่าเป็นหนึ่งในรถตู้ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ และน่าจะครองใจคนรักรถหรูอีกยาวนานแน่นอน ใครที่กำลังมองหารถสำหรับครอบครัว หรือรถผู้บริหารที่มีทั้งความสบาย และภาพลักษณ์ที่ดูดี Toyota Vellfire สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ